สวัสดีเช้าวันอังคารครับ เต็มโต๊ะเลยแม่เก๋จัดให้วันนี้นะครับผมนี่กะเพราหมูนะครับผมกะเพราหมูบาแม่เก๋ อันนี้ต้มยำนะครับผมต้มยำไก่นะครับของเมื่อวานนี้นะครับผมแล้วก็นี่ผัดกะหล่ำปีนะครับที่ขาดไม่ได้เลยน้ำพริกน้ำปลาเข้ากันดีๆเข้ากันมากๆนะ อ่ะลุยเลยแล้วกันครับผม เนี่ย ผัดผักนี่สุดยอดที่สุดละ มันเข้ากันมากๆกับน้ำพริกน้ำปลาแต่ผมไม่ค่อยชอบหมู นี่ โอ้โหแล้วก็นะตามสูตรเลยน้ำพริกน้ำปลาโรยนะครับนี่ ข้าวร้อนๆ อื้อหือ ต้มยำไก่ใส่เห็ด อืม กะเพราหมูสับ อือหือถูกใจจัด นี่ผัดผัก กะเพราหน่อย โอ้ คล่องคอมาก เผ็ดมาก อือ อือ โอเคครับขอบคุณครับ